5 เคล็ดลับเพิ่มเสน่ห์ให้กับตัวเอง ใครอยู่ใกล้ก็ชื่นชมหลงรัก เคยอยู่ใกล้ๆ ใครสักคนแล้วรู้สึกว่าเขาคนนั้นช่างมีเสน่ห์เหลือเกินไหมคะ คนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่ภายนอกก็ดูธรรมดา แต่พอลองได้ใกล้ชิดกลับกลายเป็นว่าเราชื่นชมคนแบบนี้เหลือเกิน เคล็ดลับที่ทำให้คนเหล่านี้มีเสน่ห์คืออะไร แล้วเราสามารถนำมาปรับใช้กับตัวเองเพื่อเป็นการเพิ่มเสน่ห์ให้กับเราได้หรือไม่ วันนี้มีคำตอบค่ะ ข้อที่ 1 มีความเชื่อมั่นในตัวเอง คนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงคนมั่นใจในตัวเอง พูดจาฉะฉาน พรีเซนต์งานเก่งนะคะ แต่ในที่นี้หมายถึงคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง แน่วแน่กับแนวคิดของตัวเอง อาจจะไม่ได้เป็นคนที่เสียงดัง หรือโดดเด่นท่ามกลางผู้คน แต่เป็นคนที่เข้มแข็งมาจากภายใน คนแบบนี้จะทำให้คนที่อยู่ใกล้ๆ สามารถสัมผัสได้ถึงพลังงานภายในได้ ข้อที่ 2 มีบุคลิกที่ดี นั่งตัวตรง ยืนตัวตรง อกผาย ไหล่ผึ่ง รวมถึงวิธีการยืนหรือการเดินที่มั่นคง การแสดงออกด้วยลักษณะท่าทางเหล่านี้ ช่วยให้เรามีบุคลิกที่ดีขึ้น และดูสง่างามมากขึ้นสำหรับสาวๆ คนไหนที่รู้สึกว่าตัวเองหลังค่อมตัวงอ อาจจะต้องคอยเตือนตัวเองให้ยืดหลังขึ้นบ้าง แต่หากว่าตัวงอเพราะมีปัญหาสุขภาพ เช่น มีอาการปวดหลัง ปวดเอว ออฟฟิศซินโดรม ก็ควรทำกายบริหารหรือเล่นโยคะก็ได้ เพื่อให้มีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้น ข้อที่ 3 ดูแลผิวพรรณและทรงผมสำหรับสาวๆ ก็ต้องมีการบำรุง หรือแต่งหน้าทำผมกันบ้าง เวลาที่จะออกไปข้างนอก บางครั้งอาจจะไม่ต้องถึงจัดเต็ม แต่งเต็ม แต่ก็แค่ทาลิปกลอสบ้าง ไม่ให้หน้าสดมากเกินไปก็ได้ การหมั่นคอยดูแลผิวพรรณหน้าตาและทรงผมให้ดูดีอยู่เสมอ ก็เป็นการเพิ่มเสน่ห์และช่วยดึงดูดให้คนอื่นอยากจะอยู่ใกล้ๆเรามากขึ้น ข้อที่ 4 ระวังเรื่องกลิ่นตัวกลิ่นปาก เป็นสาวตัวหอมหรือเป็นหนุ่มตัวหอมก็ย่อมดีกว่า เป็นคนตัวเหม็นหรือมีกลิ่นตัวค่ะ แต่หากเราใช้น้ำหอมก็ควรระวังอย่าใส่เยอะเกินไป จนกลายเป็นกลิ่นฉุนแทน หรือหากไม่อยากจะใช้น้ำหอม ก็แค่ระวังเรื่องของความสะอาด ทั้งร่างกายและเสื้อผ้า รวมถึงกลิ่นปาก ด้วยที่ควรระมัดระวัง อย่าให้มีจนรบกวนคนข้างๆได้ ข้อที่ 5 คิดแต่เรื่องดีๆ คนที่คิดแต่เรื่องดีๆ ทำแต่เรื่องดีๆ ย่อมเป็นคนที่มีเสน่ห์ โดยที่ไม่ต้องพยายามค่ะ เพียงแค่เราเริ่มมองคนอื่นในมุมบวก มองหาข้อดีของเขามากกว่าคอยจับผิดข้อเสีย แค่นี้เราก็จะสามารถส่งพลังบวกออกไปและทำให้เรามีแต่คนอยากจะมาอยู่รอบตัวค่ะ